Bring the action.
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่มั่นใจเรื่องของรูปหน้าตัวเองอะค่ะ
อ๋อ
ขอทำนมให้หน่อยนะ
อยากทำให้หน้าใสครับ
หนุ่มอายุสิบเก้าเองเหรอ
ครับผม
อืม
เป็นปกติของอายุ
วัยแตกมาลูกอายุสิบเก้า
นะฮะ
น้อยหน่ามีปัญหาเรื่องอาการกรามค้างอะค่ะ
หนูอยากทำทำปากปากห้อย
ปากอ้อยเซ็กซี่ไม่ชอบเหรอ คุณอ้อยมาปรุงอะไรคะ
พี่ว่าพี่ตัดหน้าออกไปเลย
พี่อ้อคะนี่โรคนี้แก้ได้
ได้โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไม่รักเดีย
อยากทำจมูกอะค่ะ เพราะว่าถูกผู้ชายทิ้งค่ะ
ถ้าเจ้าชู้ขนาดนี้ตักให้เป็ดกินเลย
ไม่ทำไมต้องตัดลงมา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อแนนค่ะ เป็นปานมาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูอยากจะทำเพราะว่าหนูเข้ากับสังคมอะค่ะเวลาเข้าสังคมแล้วคนอื่นมองหนูหรือว่าไปไหนตอนไหนก็มีแต่คนมองแบบเหมือนหนูเป็นปมด้อยส่วนหนึ่งค่ะ
ค่ะ
แล้วในการทำงานนะคะหนูไปหางานหนูทั้งเรียนและก็ทำงานไปด้วยควบคู่กัน แล้วหนูไปหางานนะคะแล้วมันจะเป็นอุปสรรคมากในการหางานเพราะไม่มีใครรับเลย หนูมีความรู้สึกว่าเวลาไปไหนมาไหนเงี้ยคนที่ไปด้วยหรือว่าคนอื่นเขาจะมองหนูแล้วก็เด็กๆหรือว่าถามเขาถามแม่กันเงี้ยค่ะแล้วเหมือนกับทำให้เราขาดความมั่นใจขาดที่แบบเวลาการใช้ชีวิตกับเข้าสังคมอะค่ะ
ค่ะ
บางคนเพื่อนๆอะไรเงี้ยเขาก็จะออกห่างเราเขาคิดว่าเป็นโรคหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะเวลาทำศัลยกรรมเนี่ยอันนี้จริงๆเลยนะคือทั้งแพทย์ทั้งทั้งเรื่องไม่ว่ากระดูกเอยน้ำเหลืองเอยผิวของผู้หญิงเราเนี่ยต้องอยู่ที่อายุยี่สิบเจ็ด
ใช่ใช่จะช่วงแบบ
ใช่คือคือช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ทำแล้วสวยและหยุดนิ่งที่สุดคือถ้าทำก่อนแต่อันนี้แต่อันนั้นพูดถึงเรื่องความงามนะลูกแต่อย่างนี้เนี่ยอันนี้ไม่ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเดี๋ยวเราจะรับไว้พิจารณานะเป็นกำลังใจเข้าใจมากแน่
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการออดิชั่น สังเกตว่าน้องๆผู้สมัครแต่ละคนในปีนี้ จะมีปัญหาที่แตกต่างกันไป ทำให้คณะกรรมการของเราต้องคิดหนักกันแล้วล่ะค่ะ แต่ในที่สุดเราก็ได้ผู้ชนะที่จะเข้าไปในรอบที่สองเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปทราบว่ามีใครกันบ้าง ไปฟังความเห็นจากคณะกรรมการของเรากันก่อนเลยค่ะ
ครับก็จากที่ได้มาเจอ คนที่เข้ามาสมัครในโครงการในวันนี้หลาย ๆ คนนะครับ ปัญหาทุกคนคือจะเป็นคล้าย ๆ กันว่าแบบจะพยายามไปโฟกัสในจุดที่ไม่ดีตัวเอง ทุกคนที่มีปัญหาก็อยากให้แบบว่ารักตัวเองให้มาก ๆ และทุกอย่างมันจะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเติมเต็มตรงนี้ได้ครับ
ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับจริงๆเนี่ยได้เห็นนะครับผู้ที่สนใจนะครับสมัครมาเข้าร่วมโครงการเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีทั้งแบบที่คิดว่าเป็นปัญหาที่หนักจริงๆแต่ก็ดูแล้วมีอีกหลายท่านนะครับที่เป็นผู้สมัครเข้ามาแล้วก็อาจจะเป็นความเครียดที่เกิดจากคนรอบข้างนะครับบางคนเนี่ยฟังเพื่อนล้อมาบ้างไปรับฟังคำติฉินนินทาคนอื่นแล้วนำมาให้เกิดความเครียดทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้มีปัญหาเลยใจเนี่ยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผู้หญิงหลายท่านที่เข้ามาสมัครนะครับก็ไม่ได้อยากจะให้ทุกคนคิดว่าหน้าตาเป็นอย่างเดียวที่ผู้ชายมองแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผู้ชายมองคือความคิดจิตใจทัศนคติและความมั่นใจเราต้องเปิดพลังของเราให้ให้มีเป็นพลัง เหมือนพลังบวกยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขได้ด้วยตัวเราเองมีความสุขได้ด้วยในสิ่งที่เรามีอยู่นั่นแหละคือสิ่งที่จะ ชักจูงให้คนเข้ามาหาเรา
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับปฏิบัติการคุณหนูเนรมิตซีซั่นสองเนี่ยอันนี้คือการให้โอกาสชีวิตใหม่ที่ดีกับหลายๆคนมากๆนะคะรูปลักษณ์ร่างกายภายนอกจริงเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ทุกคนมองเห็นเราได้ง่ายแต่ว่ามันจะอยู่กับเราได้ไม่นานนะคะจริงๆความสวยไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างในชีวิตแต่ว่ามันแค่เป็นส่วนประกอบหนึ่งเอาเป็นว่าเก๋ในฐานะที่เป็นกรรมการในวันนี้นะคะดีใจมากๆค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับ ปฏิบัติการคุณหนูเนรมิตซีซั่นสองค่ะ
ตอนนี้ผลการตัดสินก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว แน่นอนค่ะ ซีซั่นสองแล้วก็ต้องมีการทำเซอร์ไพรส์กันนิดนึง และท่านแรกที่ผ่านการเข้ารอบที่สอง ก็คือ
ค่ะ ที่มีของมาฝากด้วย
ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูว่าหนูว่าหนูสวยนะพี่ว่าหนูสวยไหม
เราสองคนมีทุกอย่างในร่างกายเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลยค่ะ เพน original จากที่แม่ให้มาเลยค่ะ
โอเค
ก็ตอนแรกๆก็งงๆตื่นเต้นค่ะแต่ก็ดีใจทุกถ้าได้ทุกคนก็ดีใจหมดอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราก็ก็มีเพื่อนที่เราก็อยากให้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนมีคนที่มีปัญหามากกว่าเราก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ
ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าใครเป็นผู้ที่เข้ารอบปฏิบัติการคุณหนูเนรมิตซีซั่นสองเป็นคนแรก แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะคุณผู้ชม เพราะปีนี้เราจะมีผู้เข้ารอบที่มากกว่าปีที่ผ่านมา และกฎกติกาก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน ใครจะเป็นผู้โชคดีอีกห้าคนสุดท้าย ต้องติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว ติดตามปฏิบัติการคุณหนูเนรมิตซีซั่นสองกันได้ต่อในสัปดาห์หน้า เวลาบ่ายโมงครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวี สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ